สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังนายคิมจองอึนประธานพรรคแรงงานเกาหลีประธานคณะกรรมาธิการกิจการแห่งรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีและผู้บัญชาการสูงสุดแห่งกองทัพสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี ในโอกาสวันก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีซึ่งตรงกับวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อความว่าพณท่านคิมจองอึนประธานพรรคแรงงานเกาหลีประธานคณะกรรมาธิการกิจการแห่งรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีและผู้บัญชาการสูงสุดแห่งกองทัพสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีกรุงเปียงยาง ในโอกาสวันก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อท่านมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถาน ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถานซึ่งตรงกับวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อความว่าพณท่านนายเอมอมารี รอห์มานประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถานกรุงดูชานเบในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถานข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาถาวรของสาธารณรัฐทาจิกิสถานพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายจรัญ ธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงไปร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่เพื่อรับทราบความคืบหน้าการก่อสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงในตำบลแม่เหียจังหวัดเชียงใหม่การปรับภูมิทัศน์โดยรอบเน้นความร่มรื่นของร่มไม้ใหญ่ด้วยพันไม้พื้นถิ่นหายาก บริเวณด้านหน้าปลูกต้นรวงผึ้งและราชพฤกษ์เพื่อสื่อถึงพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดงานโครงการหลวง คาดว่าในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์วิจัยต้นแบบแห่งนี้จะพร้อมใช้เป็นศูนย์กลางในการวิจัยพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้บนพื้นที่สูงจากประสบการณ์ของโครงการหลวงสร้างประโยชน์แก่เกษตรกรประชาชนทั้งในประเทศและนานาชาติ ปัจจุบันนโยบายหลักของมูลนิธิโครงการหลวงมุ่งเน้นการดำเนินการให้ถูกต้องไม่ขัดต่อกฎหมายโดยเฉพาะในการเข้าดำเนินการในพื้นที่สูง ขณะนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ลงนามแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิโครงการหลวงทั้งที่สถานีเกษตรหลวงและศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวม ยี่สิบสี่ ศูนย์และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติป่าสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวม สอง ศูนย์ องคมนตรียังได้รับทราบความก้าวหน้าการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตาก ปัจจุบันได้ทำการวิจัยและพัฒนาการอนุรักษ์ฟื้นฟูและใช้ประโยชน์ความหลากหลายทางชีวภาพเพื่อเป็นธนาคารอาหารชุมชนบนพื้นที่สูงร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง โดยเฉพาะขยายพันธุ์พืชท้องถิ่นพบว่าเหรียงลูกเนียงเต๋าเจริญเติบโตได้ดีนอกจากนี้ยังได้ทดสอบสาธิตการเก็บเกี่ยวผลผลิตมันเทศญี่ปุ่นจำนวน สองพัน ได้แก่พันธุ์ เอส พี หกสิบเอ็ด เนื้อสีม่วงและพันธุ์ เอส พี สี่สิบเก้า เนื้อสีเหลืองซึ่งจะเป็นพืชทางเลือกสร้างอาชีพแก่เกษตรกรในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้แนะนำวิธีการเสียบยอดมะเขือเทศเชอรี่แก่เกษตรกรเพื่อป้องกันการเข้าทำลายของโรคเหี่ยวเขียว ส่วนการฟื้นฟูคุณภาพดินหลังการปลูกข้าวโพดนั้นได้ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้วิธีปลูกข้าวโพดเหลื่อมถั่วแดงหลวง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ